สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง TNP Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนโหลดแอปที่เร่ง CPU โทรศัพท์นะสำหรับใครที่เครื่องช้าแหลกอืดนะ สามารถโหลดแอปตัวนี้ไปใช้ได้เลย ใช้ได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะฮะ ไปเลยขั้นตอนที่ 1 เข้าไปที่ Play Store นะฮะ แล้วก็พิมพ์คำว่า CPU Z นะฮะ CPU Z ตัวนี้เลย นี่ตัวนี้เลยนะ กดติดตั้งไปเลย เรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็ไปโหลด CPU อะไรวะ CPU right CPU load นะ นี่ตัวนี้เลย CPU load generator นะ กดติดตั้งไปเลยนะ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะทุกคน นี่ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดออกไปเลย แล้วให้เราไปเข้าไปที่ CPU Z ก่อนนะครับ กดเข้าไปเลย นี่มันจะบอกสเปคเครื่องของเรานะว่าเราใช้ CPU กี่ตัวนะ Snapdragon เท่าไหร่นะ เราใช้ CPU ของอะไรนะ ของผมก็จะใช้ CPU ของ HiSilicon Kirin นะ 710 นะ 2.19 GHz นะ ใช้ CPU อยู่ที่ 8 คอนะ 8 ตัว ให้ทุกคนจำ 8 คอนี้ไว้นะ จำไว้ให้ดีนะ แล้วเราก็มาดูนะว่า CPU แต่ละตัวมันทำงานเท่าไหร่นะ นี่มันก็จะ CPU 0 CPU 1 ถึง CPU 7 นะ จะมี 8 ตัว นี่มันก็จะทำงานอยู่ประมาณนี้นะ นี่ แล้วจากนั้นนะ เราก็กดออกไปได้ ให้เข้าไปที่ CPU Load Generator นะ ที่เป็นรูปไฟตัวนี้ รอสักแป๊บนะฮะทุกคน นี่มันก็จะขึ้นมาให้เราเปิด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 อย่างนี้นะ ขั้นตอนต่อไปให้กดไปที่ Start Service วงเล็บ S นะฮะ ให้ติ๊กถูกไปเลย ปั๊บ แล้วให้เรามาเลือกตรงนี้นะ นี่ตรงที่ลูกศรชี้นะ นี่กดเข้าไป มันจะให้เราเลือกว่า CPU เรามีกี่ตัวนะ นี่ของผมมี 8 ตัวเราก็กด 8 ไปเลย ของใครมีกี่ตัวก็กดเท่านั้นนะ นี่กี่ข้อ จากนั้นให้เรากดเปิดไปที่จำนวน CPU ของเรานะ ของผมมี 8 ตัวก็กดไปที่ 8 นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะ เราเปิดแล้วเสร็จแล้วนะ เราก็เข้าไปดู CPU ของเรานะ ใน CPU Z นะ นี่ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะ นี่เห็นไหม CPU เราทำงานอยู่ที่ 1,536 นะ ตอนที่เรายังไม่ใช้มันทำงานอยู่ 480 นะ หรือว่า 900 ประมาณนี้นะ ตอนนี้ดูดิ มันเพิ่มขึ้นมาแบบ สำหรับใครที่เครื่องอืดเครื่องช้านะ สามารถ ไปหาดาวน์โหลดมาใช้กันได้นะ เครื่องจะเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะทุกคน มันน่าจะใช้ได้เฉพาะ Snapdragon นะ หรือว่าไม่ใช่ ใช้ได้เฉพาะ Android นะ ไม่รู้ว่า iOS ใช้ได้ไหม ก็ลองไปหาโหลดกันมาได้นะ นี่มันก็จะประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน